สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เทคนิคการจัดรูปแบบเอกสาร ให้ดูเก๋ไก๋และน่าสนใจมากขึ้น ด้วยการแบ่งคอลัมน์ในโปรแกรม Microsoft Word กันครับ ใครที่อยากให้เอกสารดูน่าสนใจ เช่น จดหมายข่าว โปสเตอร์ หรือรายงานที่ดูเป็นมืออาชีพ คลิปนี้มีประโยชน์แน่นอนครับ ผมมีจดหมายข่าวจำนวน 3 หน้า ซึ่งจัดเป็นแนวนอน เป็น 1 คอลัมน์ปกติ ผมจะมาแบ่งให้มากกว่า 1 คอลัมน์นะครับ สำหรับไฟล์ตัวอย่างนี้สามารถดาวน์โหลดได้จากลิงก์ที่คำอธิบายวิดีโอด้านล่างเลยครับทุกคน มาเริ่มกันเลย ขั้นตอนที่ 1 เลือกข้อความที่ต้องการแบ่ง ผมกด Ctrl A เพื่อเลือกทั้งเอกสาร ขั้นตอนที่ 2 เข้าไปที่แท็บคำสั่ง Layout แล้วคลิกที่ปุ่ม Columns ขั้นตอนที่ 3 เลือกจำนวนคอลัมน์ จะมีตัวเลือกให้เราเลือกจำนวนคอลัมน์ที่ต้องการได้เลยครับ สมมุติว่าเราอยากได้ 2 คอลัมน์ ก็คลิกเลือกที่ 2 คอลัมน์ เพียงเท่านี้ข้อความของเราก็จะถูกแบ่งออกเป็น 2 คอลัมน์เรียบร้อยแล้วครับ ลองเลือกการแบ่งคอลัมน์แบบอื่น ๆ ที่ Word เตรียมไว้ให้แล้วดูนะครับ หากต้องการให้มีผลเฉพาะบางส่วนของเอกสาร ก็เลือกข้อความเฉพาะย่อหน้าที่ต้องการได้แบบนี้ครับ มาโมคอลัมน์กันเถอะ เราสามารถปรับแต่งคอลัมน์เพิ่มเติมได้นะครับ เช่น อยากจะแบ่งมากกว่า 3 คอลัมน์ อยากจะกำหนดความกว้างของแต่ละคอลัมน์ให้แตกต่างกัน หรืออยากจะใส่เส้นแบ่งระหว่างคอลัมน์ รวมถึงระยะห่างระหว่างคอลัมน์ได้ โดยการ เลือกข้อความที่ได้แบ่งคอลัมน์ไว้ คลิกปุ่ม Columns More Columns Number of Columns ระบุจำนวนคอลัมน์ที่ต้องการ ลองกำหนดเป็น 4 คอลัมน์ แล้วคลิกโอเค ก็จะได้เป็น 4 คอลัมน์แล้วครับ 4 คอลัมน์จะดูเยอะเกินไป ผมขอเปลี่ยนเป็น 3 คอลัมน์แล้วกันนะครับ ถ้าอยากให้มีเส้นแบ่งระหว่างคอลัมน์ เพื่อให้ดูง่ายขึ้น ก็คลิกเลือก Line Between ครับ
Wow.
Column Width จะเป็นการกำหนดความกว้างของคอลัมน์ จะเห็นว่าถ้ากำหนดค่าของคอลัมน์แรก คอลัมน์อื่นๆ ก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยครับ แต่ถ้าอยากให้แต่ละคอลัมน์มีความกว้างไม่เท่ากัน ให้ยกเลิกตัวเลือก equal column width แล้วกำหนดความกว้างของแต่ละคอลัมน์ได้เลย นอกจากนี้เรายังสามารถกำหนดระยะห่างระหว่างคอลัมน์ได้จากตรง spacing นี้ครับ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มโอเค เท่านี้เราก็จะได้เอกสารที่แบ่งเป็นคอลัมน์ตามที่ต้องการแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเทคนิคการแบ่งคอลัมน์ใน Microsoft Word หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe Like Share และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปสำคัญด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ